สสอนเนี่ยเดี๋ยวกลับบ้านไปเปลี่ยน
เอาผมกับบุผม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 รู้เออ
ว่า ว่า
มันมันก็เปลี่ยนที่อันนี้เลยนี่
อ๋อ
อันนี้มันเป็นตัวแต่งมาพี่แต่ว่าตัวแบบนี้มันมาแบบเดิมไง
เออใช่ ตูดมด เออมีอยู่เขาแถมมา
แบบแบบนี้ก็เอามาซุบใส่เลยเลยนี่พี่
อ๋อ สู้ใส่ซื่อๆ
เออ
บ่บ่ต้องเอาอย่างออกมันวะ
แม่น
อ๋อ
มันก็สิลองเอาของข่อยมาซุบให้เบิ่ง
อ๋อเอออ่ะเมื่อวานนี่เขาสิซ้อนนำเฮ็ดเอาไหนว่าแม่งตบตบออกแม่งบ่ออกวะ
กับผู้สาวเห็นถ่าย
รูกุญแจอยู่ไสวะหาบ่เจอ
โอ้นี่
อ๋อ
เขาเข้าอยู่กันเลยพี่
อ๋อ มาปั๊บ
รวมคนละรุ่นบ่วะไม่ได้เนาะ
แล้วก็กึกลงเลยวะ
เดี๋ยว
หรือว่ามันต้องเอาอย่างออกเลยวะ
เฮ้ยผมแม่นอันนี้มันต้องเอาออกพี่
แม่นวะ
แม่นต้องเอาตัวนี้ออก
ว่าอยู่เห็นใน YouTube
นี่ต้องเอาตัวนี้ออก เพราะว่ามันมัดสายให้มันทายไว้
อ๋อ อ่า
เอาตัวนี้ออกแล้ว อันนี้มันสิซุปความงามนี่
อ๋อ
นี่
อ่า
นี่คือของผมนะพี่
โอ้ ว่าอยู่เห็นใน YouTube เขาทำเห็นแต่แม่งสอนใส่ตู้มดบ่สอนใส่ท้ายเดิมเลย โอ้เอ้ยเดี๋ยวไปตัดอันนี้ออกแมันวะตัด
แม่นตัดแต่สายนี้ออกครับตรงอันนี้แล้วก็เอาแต่ท้ายเดิมมันซุบใส่
อ่า โอ
เออผม้ผมก็หากรู้ว่าก็มาสีใส่แบบนี้มากเลย
เออ
เออได้ความรู้เพิ่มตัวเลย
เออ เบิ่งใน YouTube มาดอก เอ้าสอนใส่แต่ตูดมดมันไอหยังวะมัมพันหยังบ่รู้เลยอันนี้เดี๋ยวกลับไปไปตัดออกแมันวะนี้
แม่นครับ
แต่มักแบบนี้มากกว่า แต่มันมีคนอยากนั่งนำก็เอาซะ
เออ
ใส่ก็ใส่ว่าแม่งนี่เออแม่ง
น้องพยายามสิไปรับก็
เออ
ยอมตัดออกก่อน
เออ ยอมใจ ยอมโอ้ยแต่ได้ได้อย่างเสียอย่างแต่แต่ชอบตัวนี้แต่มันอยากมีคนนั่งนำเอาซะให้เพิ่นซะ
อืม
เออ
มีแค่แต่สีดำ
ว่าแต่จริงๆหาอยากได้สีดำเลยดำล้วนแต่บ่มีเอาคันนี้ก็ได้วะ
เออ
เออ
มันใจฮ้อนไง ผมไปออกอยู่พี่เจนี่
อ๋อ
ใจฮ้อนมัน
อ่า
สีมันหัวมาพี่ผมก็เลยอ้อสีมันก็ว่าไปเฮ็ดสีใหม่เอาวะ
อ่า ว่า ได้ปะเนาะอย่างสุดเลย ดีดีแต่เจ้าทำ YouTube อยู่อะ
บ่ครับ
ของพี่ไปถ่ายลง YouTube เดี๋ยวไปในช่องชื่อช่องนี่ลองไปหาเบิ่งเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งให้พี่
โอเค โอเค เดี๋ยวมีโอกาสได้ขับเล่นนำกันเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไปเตะบอลก่อน
ครับ
โอเค เจอกันเจอกัน